สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ part นี้เป็น part ต่อเนื่องนะครับ จาก ภัยคุกคามด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัย สารสนเทศยุคดิจิตอลนะซึ่งก็ได้ เกริ่นนำมาแล้วใน part ก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยว part นี้จะเป็นเรื่องของตัวภัยคุกคามต่อเนื่องนะครับ ที่ก็ยังถือว่ามีความสำคัญนะครับ แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยๆด้วย นะครับ เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็ลองดูต่อไปนะครับ มีอะไรบ้างที่ผมเตรียมมาให้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราดูซิว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเรานะครับ ransomware จริงๆ ransomware นี่ คงไม่มีใครไม่รู้จักเนาะถ้าว่าไปแล้วนี่โด่งดังมากเลยปี2ปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งผมเคยออกรายการทีวีอยู่ ช่อง 5 นะครับ อยู่ ครั้งสองครั้ง ซึ่ง มีการพูดเรื่องของตัว ransomware ด้วยนะครับ แล้วก็พูดเรื่องของนักรบไซเบอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ part ใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ จริงๆแล้ว ransomware เนี่ย ถ้าจากรูปเห็นไหม มีกุญแจ มีเงิน เป็นดอลลาร์เป็นบาทเห็นไหม กุญแจอยู่ไหนคอมพิวเตอร์ ง่ายๆหลักการง่ายๆของตัว ransomware ที่เป็นก็เป็นซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นซอฟต์แวร์เป็นมัลแวร์ประเภทหนึ่งนะครับออกแบบมาขึ้นมา โดยหลักการของมันคืออะไรครับ มันก็ยังอะไรครับออกแบบเพื่อจะทำการเข้ารหัสหรือล็อกรหัสไฟล์ นะครับ ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint วิดีโอต่างๆ ไฟล์ต่างๆยังอยู่นะครับแต่เปิดไม่ได้ มันถูกเข้ารหัสไว้ เพราะฉะนั้น กระบวนการเข้ารหัสเนี่ยมันก็ เราอยากได้ข้อมูลไม่ได้ ถ้าอยากได้ต้องอะไร ต้องจ่ายเงิน เขาจะมีการอะไรครับ มีการเรียกค่าไถ่ใช่ไหมจ่ายเงินออกมา เพราะฉะนั้นตรงนี้ไอ้เรียกค่าไถ่ที่จ่ายไปแล้วเนี่ย บางครั้งบางคราวเลยนะครับ จ่ายไปแล้ว นะครับ ก็ไม่รู้เลยว่า มันจะได้ข้อมูลกลับมาหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยดังมากเลยครับในเรื่องของตัวนะครับ ภาคตัวนะครับ ที่เป็นเรื่องของตัวการเงินน่ะ ข้อมูลบางอย่างเนี่ย มูลค่าถ้าเกิดเราถูกล็อกไว้แล้วใช้ไม่ได้เนี่ย มูลค่าหลาย หลายเงินเลยครับ ซึ่งถ้าถึงผมทราบมาก็มีบางคนยอมเสียเงินนะเพื่อจะคิดว่ามันจะกลับมาได้ แล้วอีกหลาย ๆ กรณีที่ผมไม่ทราบ ซึ่งผมเชื่อว่ามี นะครับเราก็ที่ผมอ่านข้อมูลมาเนี่ย มีหลาย ๆ หน่วยงานโดนเหมือนกันนะครับอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ ซึ่งถามว่า สิ่งสำคัญครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ backup ด้วย นะครับเพราะถึงล็อกไปแล้วนะครับมี backup อยู่ก็ถือว่ายังสามารถนำกลับมาใช้ได้ จุดสำคัญคืออะไรครับ ransomware คือเป็นลักษณะของการเรียกค่าไถ่จากไฟล์ข้อมูลต่างๆที่มีในเครื่องเรา เพียงแต่มันถูกเข้ารหัสล็อกไว้ แล้วก็มีการแจ้งว่าต้องมีการโอนเงินต่างๆไปให้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัว ransomware นะครับ ใกล้ตัวเรามากครับ ต่อไปครับ โอ้อีเมลขยะหรือ spam mail อันนี้เรียกว่า ผมว่าปัจจุบันมีไม่มีนะ แต่ว่าก็ยังน้อยลงเยอะนะครับ แต่ถือว่าก็เป็นสิ่งที่เราพบเห็นบ่อยๆและผมถือว่าถึงแม้จะไม่ใช่เป็นไวรัสที่ทำให้เกิดปัญหากับเรา แต่มันสร้างภาระให้กับอะไรครับ กับระบบเครือข่ายนะครับ จริงๆแล้วคืออีเมลต่างๆที่ส่งกันไปเนี่ย จริงๆมันก็ส่งคนที่ต้องการติดต่อกันไม่เยอะหรอกครับ ส่งไม่เยอะหรอกครับ แต่มันมีอีเมลที่เราไม่รู้จัก เรียกว่าอีเมลที่เราไม่เคยติดต่อกลับมาเลยนะไม่รู้เขาเอาจากไหนมา ก็เรียก mailing list ซึ่งเนี่ยมันมีการเก็บข้อมูลแล้วก็มีการขายกันนะครับ ถ้าเขารู้ข้อมูลเราก็ส่งข้อมูลมาให้เรา ส่งไฟล์ส่งเมลมาให้เรา ซึ่งเขาเรียกหว่านครับ 1,000 ฉบับ ตอบกลับฉบับนึงก็คุ้มแล้วครับ ไม่ลงทุนอะไรครับกด enter ครั้งเดียวฉะนั้นณตรงนี้เนี่ยไม่ได้เกิดความเสียหายอะไรหนึ่งรำคาญใจนิดหน่อย เสียเวลานิดหน่อยนะครับแล้วต้องทำอะไรครับสำคัญคือทำให้ประสิทธิภาพของการขนส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตลดลง เพราะฉะนั้นในระบบเครือข่าย traffic ที่วิ่งในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ย 70%เป็นอีเมลขยะนะครับ ถ้าเรายกง่ายๆครับ เหมือนกับเราวิ่งรถบนถนนเนี่ย แท็กซี่ แล้วก็รถเมล์เนี่ยไปเกือบครึ่งเลยใช่ไหมฮะ นั่นนะครับคล้ายๆอีเมลขยะเลยนะนี่คือมองเหมือนกันนะฮะนะเราไม่ได้ว่าอีเมลไม่ได้ว่ารถเมล์กับแท็กซี่เป็นขยะนะไม่ใช่นะแต่พูดถึงว่าลักษณะของอีเมลที่เราไม่ได้ขึ้นเขาอะเราไม่ได้ไปไหน แต่ว่ามันก็มีการวิ่งอยู่แล้วนั่นคือมันทำให้ระบบเครือข่ายของเราทำงานได้ช้าลง ยิ่งถ้าเกิดมีสแปมเยอะเข้าทำให้ช้าลงมากขึ้นเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ โอเค ต่อมานะครับ อันนี้เขาเรียกไวรัสหลอกลวงหรือ hoax hoax นี่เห็นไหม hoax or real เรื่องจริงหรือเปล่าสิ่งที่ต้องคิดคือเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ จริงๆ hoax เนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสนะ มันอาศัยเขาเรียกอาศัยพฤติกรรมอาศัยการตื่นตระหนกตกใจของคนนะครับมาขึ้นทำให้เรียกว่ากระจายข้อมูลต่างๆ หรือกระจายอีเมลกระจายข้อความต่างๆ ไปยังระบบโซเชียลระบบเครือข่ายทำให้เกิดเหมือนเดิมนะฮะเครือข่ายก็เกิดเลยครับ มีการใช้งานอย่างมาก ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเป็นต้องส่งไหมไม่จำเป็นเพราะเป็นเรื่องที่อะไรครับ ไม่จริง เพราะ hoax นี่เรียกอย่างว่าข่าวไวรัสหลอกลวงเนี่ยเป็นการก่อกวนมีผลต่อผู้ใช้จำนวนมาก โดยไวรัสหลอกลวงพวกนี้ทำมานะครับ รูปแบบของอีเมล ส่งกันมาทอดผ่านโปรแกรมส่งนะครับ บางทีเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราได้อีเมลแบบนี้จากเราสักพักเดียวเราเนี่ยจากเพื่อนเราจากเพื่อนนี้อีกแล้วซึ่งมันก็เกิดอีเมลนี่บ่อยมากๆเลย ผมเคยโดนครับอีเมลที่เรียกว่า ผมก็เคยหวังดีนะมีเป็นแผลมาแล้วก็เรียกว่าถ้าส่งต่อนี่จะได้ เอาเงินไปช่วยเด็กคนนี้นะ ผมแป๊บเดียวมาอีกแล้ว3 เดือนมาอีกแล้วแผลเดิม4 เดือนมาแผลเดิมอีกแล้วแสดงว่าแผลนี้นะแผลนี้ไม่หายทันที แสดงว่าอะไรครับผมโดนหลอกแหละอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากที่เราไม่เคยมีความรู้เพราะฉะนั้นณตรงนี้เมื่อเรามีความรู้รอบรู้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ป้องกันตัวเองได้ด้วยนะครับส่วนใหญ่ไปแล้วครับเป็นจดหมายที่มีหัวข้อที่น่าเชื่อถืออ้างแหล่งข้อมูลบริษัทใหญ่ๆเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือนั้นต้องระวังนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้อง ตระหนักไว้เสมอนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งพวกนี้ มักจะอะไรครับมักจะอะไรเอ่ย จะต้อง เขาเรียกว่าย้ำให้เราว่า ต้องส่งต่อให้เพื่อนด้วยนะ ซึ่งมักจะบอกว่าเรื่องสำคัญมากๆเลยเรื่องนี้เนี่ย ถ้าเรารู้แล้วนี่ส่วนใหญ่เรารู้แล้วเนี่ยสำคัญมากๆก็รักเพื่อนรักฝูงอะส่งต่อ นะส่วนใหญ่ก็อ้างสำคัญสำคัญอ้างแหล่งน่าเชื่อถือแต่ สังเกตข้างในนะมันจะไม่มีลิงก์ที่เป็นลิงก์ที่ถูกต้อง หรือพูดลอยๆพูดง่าย ไม่สามารถมีลิงก์เข้าไปยืนยันได้ว่าต้นตอจากไหน นะเช่นเนี่ยตอนนี้ Hotmail กำลังเก็บค่าบริการ ถ้าไม่อยากคิดค่าบริการให้ส่งเมลนี้ไปอีก 100 คน เนี่ยถ้าส่งต่ออีเมลนี้แล้วเด็กพิการได้รับค่าส่งต่ออีเมลละ1 สตางค์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งหลายคนก็รัก เป็นห่วงก็ส่งต่อให้แต่ถามจริงมันไม่ใช่เรื่องของจริงแต่เป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจซึ่งนี่เป็นตัวอย่างข้อความเฉยๆนะแต่ในความจริงมีมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลยซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยพบเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เห็นภาพออกมานะครับ โอเคอันนี้ phishing นี่โดนบ่อยนะโดนบ่อยแต่ว่าผมขอไม่ยกตัวอย่างมาในเห็นนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวก็กระทบกระเทือนกับหลายๆเจ้าเขาทีแรกก็เตรียมมาให้แล้วล่ะแต่กระทบกระเทือนอาจจะไม่ง่ายครับ phishing นี่คือเห็นไหมมันมี แฮกเกอร์หรือคนไม่ดีเนี่ย อะไรครับมาหลอกล่อเรา หลอกล่อคืออะไรครับ user ID password credit card detail ก็คืออะไรการปลอมแปลง หน้าเว็บไซต์หน้า แอปพลิเคชันต่างๆเพื่อให้คนที่เราไม่ได้มีความรอบรู้หรือไม่ตระหนัก หรือไม่มีการสังเกตก็จะเข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆในระบบ ซึ่งมันเหมือนกับของจริงทันทีเลยแต่อะไรครับ แต่เป็นของปลอม นะเพราะเรากดเข้าไปปั๊บเนี่ยพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ไม่เป็น user password ต่างๆเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ปั๊บก็อะไรครับ เพราะมันไม่ใช่ของจริงเข้าไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหน้าตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับ สถาบันการเงิน ซึ่งผมมีตัวอย่างแต่ไม่ได้เอามาใส่ให้ดูเพราะว่าก็ห่วงว่าเดี๋ยวมีปัญหาว่าเราไปกระทบกระเทือนก็ขอให้รู้ว่าธนาคารต่างๆมีโดนเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดเผย นั่นก็ให้เราระวังนะฮะให้ตรวจสอบให้ดีว่าเว็บไซต์ที่ให้เรากรอกข้อมูลนั้นนะ มันของจริงไหม นะครับของจริงไหมเช็คให้ดีนะครับก็เป็นเรื่องของ phishing นะซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากๆนะครับ มากๆนะในปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดมันอยู่อันดับ ที่ 2 ที่ 3 นะ ผมจำได้นะที่ในประเทศไทยที่เขาทำสำรวจมานะครับ phishing นะครับ ส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็ผมอธิบายให้ฟังนะ phishing ต่างๆเนี่ยขออนุญาตไปดูสไลด์เอาเนาะนะผมได้พูดไปค่อนข้างจะครบเลยนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมจำได้แม่นเลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่พูดบ่อยๆเล่าบ่อยๆให้ฟัง นะฮะลอง stop แล้วดูนะฮะว่าที่ผมพูดเนี่ยกับตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยตรงกันไหมนะครับ ต่อไปครับ การสอดแนม snooping ตัวนี้คืออย่างเห็นรูปเนี่ยผมพยายามคัดรูปมาให้เนี่ยเห็นไหมฮะ ส่องเลยดูที่ทำอะไรบ้างเขาเรียก แอบดูว่าเราทำอะไรอยู่ในระบบ ใน network ของเราในคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ ซึ่งบางทีตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า มีซอฟต์แวร์เรียกว่าตัว Sniffer นะใน eavesdropping เนี่ย จริงๆก็คือพวก Wireshark เป็นโปรแกรมที่ใช้กับในการดักรับข้อมูลเพราะจริงๆระบบเครือข่ายเนี่ยเวลาส่งข้อมูลจริงๆเนี่ยเขาส่งนี้ฮะผมพูดต่อเลยนะพอดีต่อเลย จริงๆเนี่ยในการส่งข้อมูลเขาส่งเป็น broadcast สังเกตนะฮะมันเครื่อง A เครื่อง B เครื่อง C เครื่อง D เนี่ย A ส่งให้ B เนี่ยเวลาส่งข้อมูลเนี่ยมันส่ง broadcast บุ้งไปเลย คือทุกเครื่องเนี่ยมันจะเป็น B เป็น C เป็น D รับหมดอ่ะ เห็นหมดนะแต่โดยส่วนใหญ่คนปกติแล้วจะไม่รับถ้าไม่ใช่ของเรา แต่ถ้าเกิดผู้ประสงค์ไม่ดีหรือคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยมันแอบอยู่ในเครือข่ายเราเนี่ย นะครับมันก็แอบดักรับอะไรครับ packet ต่างๆที่ส่งเข้ามาเนี่ยในเครือข่ายเช่น A เนี่ยจะส่งให้ B เป็น password เนี่ย นะ ก็จะมีการดักรับว่าเฮ้ย เรารู้แล้วนี่ เราก็แอบดักรับได้ว่าเขาส่งอะไรมา ซึ่งจริงๆ พวกเนี้ยเขาเรียกโหมดในการเปิด นะครับก็คือถ้าเปิดโหมดที่เขาเรียกรับทุกอย่างทุก packet ในระบบเครือข่าย ก็จะสามารถรู้เลยว่าในระบบเครือข่ายเขาส่งอะไรกันบ้าง นะครับซึ่งอันนี้ต้องระวังวิธีการแก้ปัญหากันนะครับ เขาเรียกว่าต้อง encrypt แต่เรา encrypt ตั้งแต่ A ไปถึง B เนี่ยแน่นอน C รับก็จริงแต่ C ไม่รู้คืออะไรเพราะกระบวนการตรงนี้ฮะ เน้นย้ำนะมันจะใช้เขาเรียกถ้ามองถึงกับ ฟังอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรือพวก Wi-Fi ฟรีต่างๆให้ระวังนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าที่ฟรีๆเนี่ยมีคนแอบดักรับ packet เราอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ย้ำไว้นะครับ ลองคิดดีๆนะที่ผมลองนึกตามนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับ packet header เนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะในที่ผมพูดเนี่ย packet header นะส่งไป นะครับส่วนใหญ่ที่ผมบอกคือหลักการคือใน packet ที่ส่งไปมี header file ว่าจะส่งให้ใคร โดยปกติแล้วนะครับ ไม่ใช่ของเราไม่รับ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเป็นคนที่ ไม่ดีอ่ะเราก็จะรับทุกตัวเลย อ่านเห็นทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ตัวอย่างที่พูด เราอ่านดูตรงนี้นะฮะผมสรุปให้ฟังแล้วนะจากสไลด์เมื่อกี้เนี่ยผมพูดให้ฟังแล้วนะครับ จริงๆก็ลองไล่อ่านตามสไลด์ได้เลยนะครับ หรือ ดูตัวประกอบ เวลาผมบรรยายตรงนี้นะครับ Broadcast พูดแล้วเห็นไหมฮะ broadcast พูดแล้วกระจายหมดทุกตัวพูดแล้วหมดเลยฉะนั้นผมว่าถึงผมพูดเนี่ยสั้นกว่าเยอะเลยนะครับลองตั้งใจฟังดีๆนะครับ จะเห็นภาพนะครับ อ่ะอีกตัวนึงครับเขาเรียกว่า DOS นะครับหรือว่า Deny of Service ถ้าจำได้ผมย้ำในเรื่องของตัวคุณสมบัติ นะครับ เรื่องของตัวการรักษาความมั่นคงปลอดภัย ซึ่งมีตัวคำว่า A คือ availability คือความพร้อมใช้ ส่วน DOS เนี่ยคืออะไรครับ ตรงข้ามกับความพร้อมใช้คือการปฏิเสธการให้บริการคืออะไรครับ คือเราไม่สามารถใช้บริการมันได้นั่นเอง คิดง่ายๆครับ เวลาเรา การไปใช้บริการเนี่ยมี 2 แบบ หนึ่งคือแบบตั้งใจเลย ดึงปลั๊กทิ้งก็ได้ทำน้ำหกใส่เซิร์ฟเวอร์เครื่องดับก็ใช้ไม่ได้ หรือแบบหนึ่งคืออะไรครับ เขาเรียกว่าตัวลักษณะของตัวทำให้ระบบเซิร์ฟเวอร์มันล่ม เคยเห็นไหมเวลาเราลงทะเบียน หรือเปิดเช็คผลต่างๆ ที่เขาเรียกว่าคนทั่วๆไปเขา เข้าพร้อมกัน เช่นประกาศผลสอบเนี่ยตูมเดียวเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ล่ม down ทำงานช้า แสดงว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาแล้วเขาเรียก deny of service คือไม่สามารถให้บริการได้ ซึ่งวิธีการนี้จริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ย DOS อย่างเดียวเนี่ยแก้ปัญหาได้ครับเขาเรียกว่าในตัว เซิร์ฟเวอร์จริงๆเขาตั้งได้ว่า ถ้ามีการเรียกจาก IP เดิมเนี่ยมากี่ครั้งกี่ครั้ง ในเวลา timing ที่กำหนดเนี่ยรู้เลยคนนี้ไม่ปกติ เรียกบ่อยเกิน ก็จะบล็อกไว้เป็นแฮกเกอร์ แต่ปัจจุบันก็เรียกว่ามี DDoS นะคือ Distribute นะครับ Deny of Service เนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากระจายกันส่ง โอ้ผมต้องการจะโจมตีใครสักคนหนึ่งเนี่ยผมก็ ทำแอปพลิเคชันขึ้นมาหนึ่งตัวเป็นเกมก็ได้ครับ แล้วก็ให้เพื่อนโหลดโหลดเล่นโหลดเล่นโหลดเล่นเผอิญว่าคนโหลดเล่นเกมเยอะมากเลย แล้วผมตั้งเวลาว่าเอาละสมมติว่า พรุ่งนี้บ่าย 2ให้เรียก ทุกเครื่องที่เปิดเกมนี้ให้เรียกไปยังเว็บเว็บหนึ่งเว็บ A ก็ได้ ผมถามว่าถ้าคนเล่นเกมสักล้านคน หรือแสนคนเว็บ A จะรับได้ไหมครับ ร่วงทันที down ทันที อันนี้เรียกว่าวิธีการ โจมตีแบบ DOS ก็ซึ่งจะมีหลายเทคนิค เป็น flooding เป็น ping ก็ว่าไป ping update ก็ว่าไป มีเยอะแยะครับในการพูดถึงตัวนี้ ถึงได้บอกว่าภัยคุกคามมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับคุณบอกว่าเราน่าจะมาพูดถึงกัน จริงๆก็สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับ ตั้งแต่เริ่มแรก EP ที่แล้วเรื่องของภัยคุกคามเนี่ย ก็ขอให้มองอย่างนี้ฮะว่าจริงๆแล้วแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยมันมีdetail ลงไปอีกมากมายพอสมควรทีเดียว แต่ในวิชานี้ในเรื่องนี้ที่ผมมารีวิวให้ฟังเนี่ย เราเห็นภาพแล้วว่ามันมาทางไหนได้บ้าง นะครับมาได้บ้าง เราก็ควรต้องอะไรครับระมัดระวังเพิ่มเติม อีกวิธีหนึ่งครับที่เรียกว่าเขาเรียกว่า social hacking นะครับวิธีนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้อะไรเลย โทรศัพท์ไปถามก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ เช่น ในบริษัทหนึ่งเนี่ยมีพนักงานสัก1,000คนทำงานอยู่ 20 ชั้น มีแผนกบัญชีอยู่ชั้น 3 แผนกคอมพิวเตอร์อยู่ชั้น 10 ผมถามบัญชีกับคอมพิวเตอร์จะเจอกันไหมฮะ โอกาสเจอกันก็น้อย คนพันคนรู้จักทุกคนไหมฮะ ไม่ทุกคนครับ และบางทีคนมาบัญชีทำงานการเงินนี่ไม่ค่อยได้เก่งคอมพิวเตอร์ถูกไหมเก่งตัวเลขส่วนใหญ่โดยส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่ ฉะนั้นถ้าเกิดจะมีคนหนึ่งจะไป แฮกระบบหรือจะไปทำอะไรที่ไม่ดีกับบริษัทนี้ เขาเรียกว่าโทรศัพท์ไปถามฮัลโหลวันหนึ่งโทรแจ้งฮัลโหล คุณสุดสวยหรือเปล่าคุณสมศรีหรือเปล่าตอนนี้ผมพบว่า ในคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยมีปัญหาอยู่นะตอนนี้รู้สึกมีไวรัสหรือมีตัว คนกำลังบุกรุกข้อมูลอยู่ผมพบเห็นเนี่ยจากข้างบนเนี่ย ผม จะขอไปดูได้ไหมเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยถ้าคุณไม่แจ้งผมโดยด่วนเนี่ยปัญหามันจะเกิดขึ้นแล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากเครื่องคุณนะคุณจะรับผิดชอบไหวไหม ถามว่าคนที่ไม่เก่งคอมพิวเตอร์เนี่ยกลัวไหมกลัวแน่ๆ ถ้าถามว่า ให้ดูไหมให้ดูแต่ถามว่าคนที่โทรมาบอกว่าตอนนี้ผมอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวผมคงไม่ได้สะดวกไปแต่ผมรีโมทได้นะรบกวนขอ IP address ขอตัว username password ต่างๆของนิดนึงเดี๋ยวผมจะรีโมทไปดูให้ว่าเป็นยังไงบ้างผมถามว่าบอกไหม บอกครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่โทรมาใช่หรือเปล่าถ้าเขาหาข้อมูลมันดีพอ เราก็เชื่อใจวิธีการนี้ง่ายสุดเลยเขาเรียกหลอกกันง่ายๆเลย อีกวิธีการนึงก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการแฮ็กที่มันมีหลากหลายวิธีมากมายนะครับที่เราจะพบเห็นกันมากมายเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราควรตระหนัก นะครับไว้นะครับสำหรับก็ part นี้คงยกตัวอย่างสำหรับภัยคุกคามที่มีเนี่ยเท่านี้นะครับแล้วก็จะ part ต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของ เครื่องมือต่างๆที่เราจะป้องกัน ถ้าเรามีภัยคุกคามแบบนี้เราจะป้องกันอย่างไรเพื่อให้รอดพ้นจากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นนะครับแล้วพบกันใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดปุ่ม subscribe และ กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของช่องเรานะครับเพราะ IT เข้าใจง่ายใกล้ตัวแล้วพบกันครับ